เล็กๆนะครับผมได้แก้งานสักหลังพี่เขานะครับผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขานะครับได้
กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตจับตาค่ะสำหรับเบบีสุพรรณีน้อยนนทอง อดีตมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ที่เพิ่งถูกปลดจากตำแหน่ง โดยสิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากค่ะ ก็คือรอยสักลายเกอิชา บริเวณหลังด้านซ้ายที่หลายคนมองว่าไม่สวยเท่าไหร่ จนมีเสียงแนะนำให้เจ้าตัวไปแก้รอยสักใหม่ ล่าสุดค่ะเบบีได้ทำตามคำแนะนำของชาวเน็ตแล้ว โดยเข้ารับการแก้รอยสักกับตาต้น ช่างสักชื่อดัง เปลี่ยนจากลายเดิมเป็นกุหลาบสีแดงขนาดใหญ่สองดอกหลังภาพรอยสักใหม่ถูกเผยแพร่ค่ะ ชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม โดยบอกว่าสวยกว่ารอยเก่าเยอะ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ไม่วายวิจารณ์เช่นกัน ด้านเบบีเองได้โพสต์ข้อความตอบโต้เสียงวิจารณ์ค่ะว่า ทุกคนคาดหวังอะไรกับบีอยู่ตอนนี้ รอยเก่าอยู่มาเป็นสิบกว่าปี ยังไม่เคยมีใครด่าว่าอะไรขนาดนี้เลย เป็นอะไรกันไปหมด บีก็คนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ใช่ลูกคุณหนู เทสค่านิยมคนกลางๆปกติ บีไปทำอะไรให้คะ งานก็ยังไม่เสร็จต้องเก็บอีก ใครคาดหวังก็อย่าหวังเลยค่ะ ให้อาหวังหวังคนเดียวก็พอละ มันปิดได้ก็ดีแล้ว ส่วนตัวเป็นคีรอยใหญ่ แผลนิดหน่อยก็เป็นคีรอย ซึ่งบีไม่ชอบ เข็ดกับอะไรที่ทำให้เป็นแผลเป็น ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN